สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตรงปกตรงประเด็นนะครับวันนี้วันศุกร์ที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ส่งท้ายวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ ดูปกวันนี้นะครับ เรื่องใหญ่นะเรื่องหลักของวันนี้จริงๆมีสองเรื่องนะแต่ให้ดูเรื่องเดียวก่อนเช็คชื่อสวหนุนพิธานายก หนุนให้คุณพิธาเป็นนายกนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็จะมาเช็คชื่อสวดูเพราะว่าเสียงชี้ขาดนะอยู่ที่สวนะครับ เขามีอยู่แล้วสามร้อยสิบสองเสียงแปดพรรคนะครับ เราเคยดูกราฟิกมาแล้วหลายรอบมีพรรคไหนบ้างสามร้อยสิบสองเสียง จะให้ผ่านเป็นนายกได้ต้องสามร้อยเจ็ดสิบหกต้องไปเอาสวมา อีกหกสิบสี่เสียง เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยพลังประชารัฐ นะประชาธิปัตย์ในชั้นนี้เขาคงยังไม่ให้หรอก นะดังนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเสียงสวจะเป็นตัวชี้ขาดแล้วครับ พรรคก้าวไกลแสดงความมั่นอกมั่นใจค่อนข้างมากนะครับแม้กระทั่งจนวันนี้แหละครับ ฟังซุ้มเสียงของเลขาธิการพรรคคุณต๋อมชัยธวัฒน์ตุลาธนคุณสิริกัญญาคุณไหมใครต่อใครก็บอกว่า นะเสียงดี มีแนวโน้มผ่าน นะหลายคนก็บอกว่ารอบเดียวผ่าน แต่ว่าที่ผ่านมานะครับ ท่านประธานวันนอร์ท่านใครต่อใครก็บอกว่า เปิดทางเลยครับให้โอกาสรอบแรกไม่ผ่านก็มีรอบสองอีกนะครับ ส่งชื่อซ้ำได้อีกนะครับ โหวตซ้ำพิธารอบแรกไม่ผ่านเอาอีกรอบหนึ่ง บางคนบอกให้สามรอบเลย อันนี้แหละมันมีเสียงคัดค้านมีเสียงกังวลใจมาจากสว สมาชิกวุฒิสภา ว่าเออจะเอากันอย่างนั้นเลยเหรอกฎกติกามารยาทอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไรนะครับเขาก็ประชุมกันประชุมกันเมื่อวันสองวันนะนะแล้วก็มีข่าวแพลมๆมาบอกว่าไม่เห็นด้วยแต่เรื่องนี้สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่การตั้งวงหารือของท่านประธานรัฐสภาแหละครับอาจารย์วันนอร์ นะซึ่งวันนี้นะ ก็ทั้งรองประธานสภา สองท่านแล้วก็ท่านประธานวันนอร์ก็ได้ มีโปรดเกล้าลงมาแล้วนะครับได้มีพิธี รับสนองพระบรมราชโองการเรียบร้อยแล้ว นะข่าวต้นชั่วโมงข่าวของห้องข่าวไทยโพสต์คงได้รายงานไปแล้ว แต่ประเด็นสำคัญวันนี้ผมจะไปคุยกับทางซีกของวุฒิสภานะครับ ว่าเขามีข้อคิดมุมมองอย่างไร ต่อกติกาที่จะโหวตซ้ำ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม และที่สำคัญตามปกเลยครับให้ตรงปกเลยคือเช็คชื่อหน่อยสวคนไหนท่านใดที่แนวโน้มจะไปหนุนคุณพิธาให้เป็นนายกเราจะไปคุยกับท่าน สมชายแสวงการนะครับ ประธานคณะกรรมาธิการกิจการ ประธานคณะกรรมาธิการสามัญ สิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพและก็การคุ้มครองผู้บริโภค แล้วก็เป็นวิปวุฒิคนสำคัญนะครับ กำลังต่อสายไปยังคุณสมชายนะครับ เอาละครับตอนนี้ท่านสวสมชายแสวงการก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านสวสมชายครับ
สวัสดีครับคุณสำราญครับ
ครับก็รบกวนสักสองถามคำถามใหญ่ๆสำคัญยิ่งนะฮะ ถามกันตรงๆก่อนก่อนจะถามว่าตกลงสวใครที่จะไปเลือกคุณพิธาบ้างไม่เลือกคุณพิธาบ้างจะมีสักกี่เสียงแต่ถามกฎกติกามารยาทนิดหนึ่ง ทราบว่าเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมานี่ กรรมาธิการกิจการวิปคือวิปวุฒินะมีการประชุมกัน เพื่อ ซักซ้อมความเข้าใจในการโหวตนายกรัฐมนตรีข้อสรุปเป็นยังไงครับคุณสมชาย
ความจริงก็เป็นเป็นเรื่อง ภายในซึ่ง เอ่อไหนๆคุณสำราญถามแล้วผมเป็นคนตั้งคำถามนี้เองนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ประเด็นที่ เอ่อเป็นเป็นการจริงเป็นการประชุมภายในของวุฒิซึ่ง ท่านประธานกำลังจะไปพบท่านประธานวันนอร์ผมก็เลยหยิบยกประเด็นหารือในเรื่องอื่นๆว่าในฐานะที่เคยเป็นเลขาวิปวุฒิแล้วก็เป็นวิปในการประสานงานสามฝ่ายขณะนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกับทางสภา ผู้แทนราษฎรและครม.ว่าเราจะกำหนดวันประชุมอะไรอย่างไรนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องไปตกลงกันเรื่องที่สองคือกำหนดวันในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย เราก็หารือกันว่า สมมติว่าวันนั้นเนี่ยเกิดเลือกแล้วได้ก็จบไปนะถ้าเลือกไม่ได้เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวจะมีผู้เสนอเอ่อบอกงั้นเลือกต่อเลย
อืม
ครับอันนี้ผมคิดว่าทำไม่ได้
ครับ
นะครับก็ หารือกันว่าควรจะเป็นเมื่อใด ตามระเบียบรัฐสภาเนี่ยก็ต้อง ล่วงหน้าสามวันนะครับอันนี้ก็เป็นหลักสองก็คือเรามีวันประชุมของแต่ละสภาอยู่แล้วเช่นวุฒิมีจันทร์อังคาร
อ๋อ
สภาผู้แทนก็มีพุธพฤหัส
พุธพฤหัส
ถ้าจะตกลงวันเนี่ยอย่างน้อยสุดเนี่ยแต่ละสภาก็มีเรื่องของตัวเองวุฒิก็มีเรื่องของการโหวตให้ความเห็นชอบกรรมการองค์กรอิสระที่ซึ่งรอการพิจารณาอยู่
ครับ
นะครับก็น่าจะอย่างน้อยคือหนึ่งสัปดาห์
อืม หมายความว่า
หรือสองสัปดาห์นะครับอันนี้ก็ได้ข้อเสนอถ้าถ้าสมมติว่าครั้งที่หนึ่งไม่ได้
ถ้าครั้งแรกไม่ผ่าน ก็ต้องรอไปอีกหนึ่งสัปดาห์เป็นอย่างน้อย
เป็นอย่างน้อยครับเพราะว่าแต่ละแต่ละสภาก็มีภาระของตัวเองครับ
อ๋อ
แล้วก็ต้องขอวันซึ่งกันและกัน เช่นเช่นคราวนี้ก็ได้ข่าวว่าจะมาขอเป็นวันพฤหัสเอ้ยวันที่สิบเก้าต่อ
สิบเก้าต่อ
นะครับหลังจากสิบสาม
อืม
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เนี่ยถ้าจะเอาเป็นยี่สิบสภาผู้แทนก็ต้องเสียสละถ้าทางวุฒิเนี่ยมีวาระอยู่นะครับ
อ๋อจริงๆทำได้ไหม
แต่โดยหลักก็ต้องออกจดหมายล่วงหน้าสามวันครับ
ถ้าสิบเก้าไม่ผ่าน แล้วมันจะจะมีห้วงเวลาสามวันได้ยังไงฮะ จะเอายี่สิบเลยได้ไหม
ก็นั่นแหละครับเขาอาจจะกำหนดสิบเก้า ยี่สิบเลยก็ได้
อ๋อ
แต่มันก็เลยไปสู่สิ่งที่ผมได้หารือต่อว่าแม้รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดเรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรีว่าจะเลือกกี่ครั้งก็ได้
ครับ
จะเลือกหนึ่งครั้งจะเลือกสิบครั้งจะเลือกร้อยครั้งก็ได้
อืม
เพราะยังมีรัฐบาลรักษาการแต่ว่าเราก็ควรเลือกโดยเร็วเนี่ย ผมก็เรียนว่า ตอนที่ กรรมการร่างรัฐธรรมนูญเห็นปัญหา ของการสมัคร กรรมการองค์กรอิสระ ตอนนั้นมีสมัครผู้ตรวจการแผ่นดินมีสมัครกกตมีอะไรเนี่ย
ครับครับ
สมัครไม่ได้วุฒิไม่ผ่านให้แล้วก็มาสมัครซ้ำอย่างเงี้ยครับ
อืม
กรรมการร่างรัฐธรรมนูญเลยเขียนในรัฐธรรมนูญไม่ให้มาสมัครอีกไม่ให้เลือกผู้นั้นมาเป็น
ครับครับ
กรรมการองค์กรอิสระนั้นอีก
แต่อันนี้เป็นนายกรัฐมนตรี
ผมก็ต้องถือว่า
อันนี้เป็นนายกรัฐมนตรีจะมาใช้ร่วมกันได้เหรอฮะ
ไม่ได้ไม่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 ได้หมายความว่ามาใช้กับนายกรัฐมนตรีครับ
อ๋อครับ
แต่เราก็มีข้อสงสัยข้อกฎหมายว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนก็จริงเนี่ยสวก็มีหน้าที่ให้ความเห็นชอบ
อืม อ๋อ
ตามมาตราสองเจ็ดสองเนี่ยคล้ายกับการให้ความเห็นชอบบุคคลเข้าดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระเนี่ย
อืม
มีข้อกฎหมายที่มีความเห็นเป็นสองทางนะครับ
ครับ
นักกฎหมายผู้ใหญ่ของวุฒิสภาปีกหนึ่งใช่ไหมครับเห็นว่ากระทำครั้งที่สองไม่ได้
อ๋อเหรอทำครั้งที่สองไม่ได้หมายความว่าเสนอชื่อชื่อเดิมซ้ำไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ครับ เสนอชื่อคนเดิมหลักเกณฑ์เดิมไม่ได้ครับอันนี้ก็เป็นความเห็นต่างทางกฎหมายนะครับแต่ก็ไม่ได้มีข้อยุติแล้วก็มอบหมายให้สำนักกฎหมายของวุฒิสภาไปศึกษา
อืม
รวมถึงอาจจะต้องศึกษากับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญด้วย
อันนี้จะมีการประชุมวิปสามฝ่ายอะไรก่อนไหม เพื่อจะได้มีการซักซ้อมให้มัน ลงตัวเข้าใจกันก่อนที่จะโหวตนายกวันที่สิบสาม
อำนาจอยู่อำนาจอยู่ที่ท่านประธานรัฐสภาครับแต่ตอนนี้ครม.ก็เป็นครม.ของท่านพลเอกประยุทธ์ผมก็เลยว่าคงประชุมไม่ได้สามฝ่าย
อ๋อ อ๋อใช่ใช่มันคนละฝ่ายกันนะอ่า
ใช่ครับใช่ก็ก็คงปล่อยไปตามนี้ก่อนเพียงแต่ว่าเราก็เลยฝากท่านประธานวุฒิสภาไปหารือท่านประธานวันนอร์ครับเพียงแต่ว่าประเด็นข้อกฎหมายอันนี้ท่านประธานคงไม่ได้หารือ
เอาเป็นว่าใน ก็ สรุปได้อย่างนี้ไหมว่า
นะครับเป็นเป็นการภายในของวุฒิสภาที่จะต้องศึกษาว่า
ครับ
ถ้ามีการโหวตซ้ำเนี่ยเงื่อนไขเดิมทุกประการนะครับ
อืมอืม
มันจำเป็นต้องมาโหวตซ้ำไหมแต่ถ้าเงื่อนไขเปลี่ยนเช่น มีพรรคร่วมเข้ามาใหม่อะไรต่างๆหรือจัดรัฐบาลใหม่โดยเปลี่ยนเป็นเพื่อไทยนำอะไรก็อาจจะทำได้ครับ
อืม อาจจะทำได้คล้ายๆว่าต้องต้องชื่อใหม่แคนดิเดตคนใหม่ว่างั้นเถอะ แต่นี่ก็ยังไม่เป็นข้อยุตินะ
ครับก็เป็นความเป็น ไม่มีข้อยุติครับเป็นความเห็นที่ศึกษาให้ศึกษาครับให้ศึกษา
อืม ความเห็นความเห็น อ่าประเด็นสำคัญต่อมาก็คือ ตอนนี้ก็มีข่าวหนาหูหนาตาเหลือเกินส่วนหนึ่งก็บอกว่าโอ้โหสวเหลือไม่ถึงสิบเสียงแล้วที่จะไปหนุนคุณพิธา แต่ว่าอีกซีกหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคก้าวไกลเขาก็บอกว่าดีวันดีคืนแล้วก็ พูดประมาณว่าแหมมันจะครบอยู่แล้วครบแล้วล่ะ ของจริงเป็นยังไงครับสวตอนนี้เนี่ย
ก็ก็ ก็ก็มีได้ทั้งสองทางครับ ก็พูดตรงๆนะครับว่าหวั่นใจเหมือนกันนะครับไม่ได้หวั่นใจว่าเขาจะตั้งรัฐบาลได้ไม่ได้
อ่า
หวั่นใจว่าสถานการณ์จะพาไปไกลถึงประเทศกู่ไม่กลับอะครับ
เอาทำไมฮะ
คือเป็นได้ทั้งสองทางคือหนึ่งเนี่ยถ้าสวไม่ไปเลือก แล้วเขาตั้งรัฐบาลได้ประชาชนเข้าใจนะไม่ได้ใช้อารมณ์นะครับก็ให้พรรค ก้าวไกลจัดใหม่สูตรไหนก็ตามหรือเพื่อไทยจัดใหม่สูตรไหนก็ตามผมว่ามันก็เดินไปตามคันลองถ้าครั้งแรกไม่ได้
อืม
แต่ครั้งที่ครั้งที่สองสามสี่ก็อาจจะได้นะครับ แต่ถ้าบังคับบีบบังคับเอ่อให้สวต้องเลือกเนี่ย เอ่อมันก็ก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นก็อาจจะครบก็ได้นะครับไม่ได้หมายว่าไม่ครบเพราะว่าตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ามีการขู่มันเพิ่มขึ้นแล้วเนาะ <laughs> มีทั้งขู่เอาเรื่องขุด
มีการ
ขุดเรื่องบริษัทลูกบ้างขุดเรื่องให้ลูกมากดดันบ้างอะไรก็มีนะครับ มวลชนก็ไปขู่ก็มีนะครับอันนั้นก็เรื่องหนึ่งก็สวท่านใดกลัวก็คงจะไปโหวตให้
อืม
ส่วนเรื่องที่สองที่ไม่ค่อยสบายใจก็มีนักข่าวมาสอบถาม
ครับ
เรื่องเงินเรื่องทองเรื่อง เอ่อเงินวงเงินสูงขึ้นไปถึงเป็นที่คุณสำราญก็เคยพูดในรายการนะครับ
อ่า
ก็ก็มีมีกลิ่นเข้ามาเหมือนกันครับ
อ๋อที่ว่ามีการซื้อ
ไม่แน่ใจว่าจะใช้ซื้อ
ซื้อตัวสวว่างั้นเถอะพูดกันตรงๆอืม ยังมีกลิ่นนี้อยู่ใช่ไหม
ก็อาจจะได้ทั้งทั้ง มีครับมีมีทั้งสสสว
อ๋อ อ๋อ
แต่ผมก็คิดว่าอ้างตัวเป็นพรรค คนหนุ่มสาวก็ไม่น่าจะทำนะแต่ว่ามีนายทุนบางกลุ่มเนี่ย สกัดกั้น กลุ่มทุนบางกลุ่มที่สนับสนุนกลุ่มรัฐบาลเดิม
อ๋อ
ก็พยายามที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวการเมืองครับ
อ๋อ อืม ดังนั้นนี่สวตอนนี้ยัง ก็พูดยากว่า ไปหนุนแล้วกี่เสียงไม่หนุนกี่เสียงใช่ไหมคุณสมชาย
ก็โดยสรุปก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับก็ถามว่าโอกาสที่จะ ต่ำสิบหรือประมาณสักสิบเสียงที่ผมให้อะนะครับ
ครับ
ก็เกิดจากความรับผิดชอบต่อบ้านต่อเมือง
อ่า
ต่อเอ่อ คำเอ่อที่รับมาจากพระเจ้าอยู่หัวและในวันที่ เอ่อเปิดพระราชพิธี รัฐสภาครับวันนั้น
ครับ
ก็ชัดเจนนะครับสวก็ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเอ่อ แล้วก็รับพระราชดำรัสใส่เกล้ามานะครับถ้าถ้าท่านใดจะไปโหวตก็ หาเหตุผลดีๆนะครับ
อืม
ผมก็เตือนแค่นี้ครับหาเหตุผลดีๆ
ครับ ฟังคุณสมชายนี่
อย่าหาเหตุผลอธิบายช่วยตัวเองครับหาเหตุผลต่อประเทศด้วย
ฟังคุณ ฟัง
นะครับว่าท่านไปโหวตเนี่ยด้วยอะไรอะไรสำคัญกว่า
อืม
เรื่องลูกสำคัญกว่า เรื่อง ชาติบ้านเมืองหรือเปล่า
ครับ ฟังคุณสมชายนี่คล้ายๆว่าคุณสมชายยังเชื่อว่า เสียงสนับสนุนจากสวเนี่ยน่าจะมีประมาณสักสิบเสียงแถวๆนั้นใช่ใช่ไหมฮะ
ถ้าถ้าตรงไปตรงมาผมยังเชื่อเช่นนั้นครับแต่
เชื่อเช่นนั้น
แต่สถานการณ์ก็ ดูเหมือนว่า ก็ต้องให้เครดิตพรรคก้าวไกลเขามั่นใจเหลือเกินนะครับ
ครับครับ
แต่ความมั่นใจตามภาวะปกติเนี่ยผมไม่เชื่อผมมั่นใจในภาวะผิดปกติ
อืม ในภาวะเพศปกติเอาละไม่ต้องขยายความนะทีนี้นี่ ถ้า สื่อหลายสำนักก็มักจะไปดูรายชื่อสว ซึ่งครั้งหนึ่งเมื่อปีหกห้าเนี่ยไปโหวตปิดสวิตช์ตัวเอง จำได้ไหมฮะตอนแก้รัฐธรรมนูญนะฮะ มีประมาณทักยี่สิบกว่าคน
ยี่สิบสามคน
ยี่สิบสามคน และยี่สิบสามคนนี่ถามจำนวนแล้วกันนะ
ใช่ครับ
จะไปหนุนพรรค ก้าวไกลสักกี่เสียงคุณสมชายจากยี่สิบสามท่านนี่
ผมเรียนคุณสำราญก่อนว่ายี่สิบสามคนเนี่ยถ้าไปหนุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนุนพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทย พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรคุณอนุทินเนี่ย อันนี้ ทำลาย ตัวเองเลยนะ เพราะตรรกะมันย้อนแย้งมากเลยในเมื่อคุณโหวตปิดสวิตช์ตัวเองอ่ะยี่สิบสามคนอ่ะ
ไม่เข้าใจ อ่า
ชื่อก็ประกาศในที่สาธารณะค้นได้ใน Google ตลอดนะครับ
อืม
แล้วท่านปิดสวิตช์คืออะไรครับท่านรับฉันทามติมาจาก สิบห้าล้านสองแสนเสียงในมาตราสองเจ็ดสองว่าห้าปีแรกเนี่ยให้สวมีหน้าที่ให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีที่สสเขาเลือกมา
อืม อืม
เมื่อท่านประกาศตัวยี่สิบสามคนต่อหน้าสาธารณะเพราะต้องลุกขึ้นขานชื่อด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ลงมติไปแล้วชาวบ้านก็รู้อะเนาะ
อ่าอ่า
แต่ท่านกลับไปเปิดสวิตช์อ่ะ แล้วไปโหวตเลือกใครก็ตามเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้ท่านจะตอบลูกหลานไงครับ
อืม
ตอบสังคมยังไงครับ
ถ้างดออกเสียงก็พออธิบายความได้อย่างนั้นใช่ไหม
เพราะเป็นผมนะบังเอิญผมไม่ได้โหวตอันนี้ด้วยเพราะว่ายังต้องทำภารกิจในฐานะวิปอ่ะ
อืม
คือผมก็อยากทำนะถ้าเป็นผมผมก็จะงดออกเสียงมาจนครบวาระครับ
อ๋อเข้าวาระทีนี้นี่
จนถึงสิบเอ็ดพฤษภาคมหกเจ็ดเลย
ครับถ้าถามกันนี่เอาในเชิงข่าวแล้วกันนะเอาใจคอข่าวหน่อยยี่สิบสามคนนี่สวสมชายคิดว่าจะไปหนุนคุณพิธาเป็นนายกนี่เกินสิบคนไหมในยี่สิบสามคนนี้นี่ถึงสิบคนไหม
ไม่เกินแต่นับตัวนับคนนับคนได้แล้วที่ประกาศมาแล้วก็น่าแปลกใจที่ท่านไปประกาศว่าท่านจะไปเลือกคุณพิธา
อ๋ออ๋ออ๋อนะผมก็คงไม่ต้องเอ่ยนามตรงนี้เดี๋ยวเวลาไม่พอ
สี่ห้าคนสี่ห้าคน
สี่ห้าคนเองในนี้
ในนี้สี่ห้าคนนับได้อย่างนะหนึ่งสองสามโอ้ก็เจ็ดคนกันเนาะ
<laughs> เอาผมนับแบบไม่ต้องเกรงใจนี่คือผมว่าผมก็เดาทางถูกอย่างอาจารย์นรัตน์นี่ไปแน่ นะคุณประภาสีสุฉันทบุตรนี่
แต่อาจารย์อวรัตน์ก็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 สงสัยว่าอาจารย์อวรัตน์เนี่ยก็สั่งปิดสวิตช์ตัวเองแล้วอ่ะ
<laughs> ท่านก็อาจจะเอาละยกมือให้เสียง
แล้วท่าน
คุณประภาสี
มันไม่ได้ครับตรรกะนี้ผมขออนุญาตนะด้วยความเคารพกันน่ะ คือคือถ้าปิดแล้วต้องปิดเลยอ่ะมันเหมือนคนคนขอปิดสวิตช์ตั้งกรรมฐานอยู่ในวัดแล้วอ่ะ
โอเคโอเค
บอกว่าเอ้าจะออกมาเลือกช่วยเลือกพิธาจะออกมาช่วยเลือกพลเอกประยุทธ์จะออกมาช่วยเลือกพลเอกประวิตรอันนี้ก็ไม่ถูกอ่ะ
ต่อไปนี่นะคุณนวรัตน์อาจารย์นวรัตน์คุณประภาสีก็น่าจะโหวตนะ ได้ข่าวว่า
อ๋อชัดเจนครับ
ได้ข่าวว่าอาจารย์วันชัยสอนศิริตอนแรกเห็นว่าจะไม่
ใช่ครับ
อะไรนะ
ใช่แล้วเมื่อเช้าแกก็ประกาศในวุฒิไปแล้ว
ว่า
ซึ่งก็ประหลาดใจอีกเช่นกันครับ
คือว่าจะโหวตให้ใช่ไหมล่ะได้ข่าว
เพราะอาจารย์วันชัยก็ ว่าจะโหวตให้ซึ่งก็ประหลาดใจเพราะว่าอาจารย์วันชัยก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดซึ่งผมก็ไม่ก็เคารพและรู้จักกันมานาน
เห็น เห็นว่าแกเพราะ
ก็อยู่ในยี่สิบสามคนน่ะ
เห็นว่าแกขออภัยในกลุ่มไลน์แล้วใช่ไหมชี้แจงเหตุผลใช่ไหมได้ข่าว
ก็ไม่ทราบเขาผมเห็นแล้วครับผมเห็นแล้วแต่ว่าก็มีทั้งสมาชิกเห็นด้วยเห็นต่างเยอะมากเลยครับ
อาจารย์วรบล่ะคุณอยู่นี่
คุณหยุยนี่ประกาศปิดสวิตช์ตัวเองตลอดครับอันนี้ก็ต้องปรบมือให้ครับคุณคำนวณก็ปิดสวิตช์ตัวเองตลอดไปแล้วครับ
งดออกเสียง คุณคำนวณก็ปิดสวิตช์อยู่แล้วคืองดออกเสียงอะนะ อาจารย์สถิตล่ะ
ครับครับอันนี้ถือว่าสวยงาม
อาจารย์สถิต
อยู่ในกลุ่มที่ต้องตรวจสอบครับ
อาจารย์สถิตนี่ต้องตรวจสอบล่ะ
น่าจะโหวตให้อยู่ครับ
น่าจะโหวตให้นะ คุณอนุศาสตร์ก็น่าจะโหวตให้ใช่ไหม
ก็ก็ก็เป็น คุณอนุศาสตร์เนี่ยผมได้คุยครับก็ก็ก็ขอเป็นที่นาคือผมเห็นด้วยกับการที่จะงดออกเสียงไปจนครบวาระ
อ๋อ
ผมจึงผมจึงไม่ไปก้าวล่วงแล้วผมไม่ผมไม่เห็นด้วยไง อย่างคุณหญิงหมอพรทิพย์ที่ท่านก็จะงดออกเสียง ไปตลอด
อ๋อ งดออกเสียงตลอด
อันนี้ผมถือว่าสง่างามผมก็เลยจะไม่พูดถึงคนที่
อืม
เอ่อไปไปแสดงว่าจะไปโหวตอ่ะผมคิดว่ามันเป็นการกลืนน้ำลายตัวเองอ่ะขออภัยที่ต้องพูดแรงๆเพราะว่าผมเองถ้าพูดไปแล้วว่าผมงดออกเสียงผมก็ควรจะงดออกเสียงตลอดชีวิตอ่ะ
คุณหมอพลล่ะ
คือปิดสวิตช์ตัวเองมันเท่ากับประกาศอย่างนั้นนะ
คุณ คุณหมอพลคุณสมชาย
ก็ไม่ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะ
ก็ยังเชื่อว่าท่านน่า เอ่อท่านอาจจะยัง ไปอยู่ในแนวทางที่บอกเสียงข้างมากนะครับแต่ผมก็
โอเค
ส่วนตัวยังเชื่อว่าคุณหมออำพล ก็เคยเป็นสนชมาด้วยกันตั้งแต่สี่เก้าแล้วก็เห็นบ้านเมืองมีปัญหามาตลอดน่าจะน่าจะปิดสวิตช์ตัวเอง น่าจะเหมาะสมครับน่าจะเหมาะสมกว่า
อาเสอู้พลเอกเลือดรัตน์ล่ะสุดท้ายเอาสักคนหนึ่ง
เออ ทราบเป็นสองทางครับแต่ว่ามีบางท่านถามท่านมาก็ท่านก็ยืนยันว่าไม่ครับ ว่าเราจะปิดสวิตช์ตัวเองครับ
คือน่าจะงดออกเสียงนะเอาละประมาณนี้ คุณสมชายก็ยังเชื่อโดยส่วนตัวว่าน่าจะหนุนคุณพิธานี่สักประมาณสิบคนบวกลบประมาณนั้นใช่ไหมใช้คำนี้ถูกต้องนะประมาณนี้
ครับครับซึ่งอันนั้นคือเรายังไม่เห็น
อืมอืม
แต่ว่าที่ที่อยาก เห็นมากๆเลยคือคือสวส่วนที่ไม่เกี่ยวกับยี่สิบสามคนเนี่ยอันนี้เขาก็ยังดำรงเอกสิทธิ์เช่นกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย
อืม
ผบ.เหล่าทัพหกคนเนี่ยเขางดออกเสียง
แน่นอนครับ
ประธานรองประธานก็งดออกเสียงนะครับ
ครับครับอืม
เอ่อส่วนสวกลุ่มอื่นเนี่ยก็จะเห็นในวันโหวต แต่ที่ผมประหลาดใจก็คือยี่สิบสามท่านเนี่ยนะครับไม่ได้หมายถึงจะไปตำหนิท่านนะเพราะว่าผมก็เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าท่านเป็นเป้าตั้งแต่ต้นที่กลุ่มพรรคก้าวไกลก็ดีหรือมวลชนก็ดีเนี่ยไปกดดันท่าน
อืม อืม ครับครับครับ อืม
ว่าให้ต้องโหวตให้กับคุณพิธาซึ่งอันนี้ผมไม่เห็นด้วยกับการไปกดดันบุคคลเหล่านี้เพราะเขามีชื่อปรากฏอยู่นะครับก็ถึงไปตามไล่จี้ผมก็เลยอยากให้กำลังใจทุกท่านในยี่สิบสามท่านนี้นะครับว่าอย่าได้หวั่นไหวอะไรเลยครับเพราะท่านได้ปิดสวิตช์ตัวเองไปแล้ว
ครับครับ ครับ
ถ้าพูดถึงว่าท่าน บรรลุธรรมแล้วเนี่ย ถือว่าบรรลุธรรมทางการเมืองสุดยอดไปแล้วอ่ะอย่าลงมาแปดเปื้อนเลยด้วยการไปโหวตให้ใครก็ตามไม่ว่าจะพิธาอุ๊งอิงลุงหนูลุงป้อม
ครับ
ลุงตู่อะไรก็ตามเนี่ย เหตุไฉน ท่านประกาศตัวโหวตอีกเปิดสวิตช์ตัวเองอีกอ่ะมันลักก็ปิดลักก็เปิดอ่ะผมว่ามันไม่ดีอ่ะครับ
โอเคโอเคเอาตามนี้ก่อนคุณสมชาย
มันจะเสียคนภายหลังนะครับ
เอาตามนี้ก่อนนะครับเวลามันน้อยไปนิดหนึ่งวันนี้นะก็ขอขอบพระคุณ และก็ขออภัยที่ขลุกขลักเล็กน้อยนะครับขอบพระคุณนะครับท่านสมชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณสมชายแสวงการครับสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็เป็นหนึ่งในวิปวุฒิคณะกรรมการกิจการวุฒิสภา นะครับนี่คือภาพรวมๆของ การโหวต ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับจะมีเหตุการณ์ผันแปรบ้างเล็กน้อยแต่กรอบใหญ่ๆเสียงของสว นี่แหละก็น่าจะอยู่ในส่วนหนึ่งที่คุณสมชาย พูดมานะครับ เราจะพักกันนะครับในช่วงนี้แล้วก็ช่วงหน้าจะได้ไปตามเรื่องราวของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ